ในพระสูตรการสี่ที่พระองค์กล่าวเรื่องแสงสี่ประการเนี่ย พระองค์ก็จะสื่อมาในเรื่องของแสงสว่างแห่งปัญญาเนี่ยเป็นเลิศนะก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ตัวของแสงสว่างทั่วไปมันก็ทำให้แค่ เราเห็นรูปนะแสงสว่างทั่วไปทำให้เราเห็นแค่รูป แต่ว่าแสงแห่งปัญญาทำให้เราเห็นความจริง บางครั้ง ส่วนมากที่ตาเราเห็นรูปอย่างเงี้ย เพราะแสงสว่าง แล้วก็ ทำให้เราเกิดความยินดีพอใจในรูปได้ซ้ำไป แล้วก็มีความยึดมั่นถือมั่นในรูปนะเข้ามาติดข้องในรูปนั้น อันเกิดจาก แสงสว่าง นะครับ ก็คือเหมือน มันก็เหมือนวิญญาณนั่นแหละ วิญญาณที่ไปรู้แจ้งในนามรูปทั้งหลาย อันนั้นเป็นแสงสว่างธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญญาเนี่ย เราจะรู้ความจริงที่มันซ่อนอยู่นะเราจะเห็นความจริงคือแสงสว่างแห่งปัญญา เพราะนั้นความต่างกันของเหมือนกับวิญญาณที่พระองค์เปรียบเหมือนกับแสงเนี่ย ก็แค่ทำให้เราได้เห็นรูปได้รู้จักรูปนะเขาเรียกว่าได้รู้แจ้งในรูปแต่ตัวปัญญาเนี่ยแสงสว่างแห่งปัญญาทำให้เราได้รู้ชัดในรูปนะรู้ชัดซึ่งความเป็นจริงของรูปนั้น ว่ารูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้ แต่ขณะที่แสงสว่างทั่วไปหรือแค่วิญญาณเนี่ย ก็ทำให้เราเห็นรูปแล้วเราเกิดความยินดีพอใจในรูปมันก็จะมีความต่างกันเพราะฉะนั้นแสงสว่างของเป็นปัญญาเนี่ยเป็นเลิศกว่านะครับเป็นเลิศกว่าอันนี้ก็คือพูดเรื่องของแสง ส่วนเรื่องของการสี่นะการสี่ก็พูดถึง การฟังธรรมตามกาลนะการสนทนาธรรมตามกาลแล้วก็ตัวของการทำความสงบหรือตัวของสมถะนะครับแล้วก็ตามการพิจารณาเนี่ยการพิจารณาก็คือเรื่องของวิปัสสนา ก็ยังอยู่ในส่วนแห่งปัญญาอยู่นะครับยังอยู่ส่วนแห่งปัญญาอยู่แต่ว่า ในการสี่เนี่ยถ้าเราให้ดูให้ดีนะ ถ้าแบ่งออกเป็นสองอย่างเนี่ย นะแบ่งออกเป็นสองสองเนี่ยนะแบ่งออกเป็นสองสอง ข้อหนึ่งกับข้อสองนะ แยกออกมาส่วนหนึ่งข้อสามข้อสี่แยกมาส่วนหนึ่ง สิ่งที่พระองค์กำลังจะกล่าวตรงนี้สิ่งที่พี่เห็นนะ ที่เห็นก็คือเป็นมุมของพี่เฉยๆคนอื่นอาจจะเห็นมุมอื่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะต่างกันก็ไม่เป็นไร นะครับ มุมที่พี่เห็นคือ เหมือนที่พี่เคยบอกอ่ะการที่เราจะบรรลุธรรมได้ มันต้องประกอบ ด้วยของสองสิ่งหรือธรรมสองประการ นะครับ ประการที่หนึ่งก็คือเรามันต้องมีสัจจะความจริงนั่นก็คือคำของพระองค์ ซึ่งแน่นอนคำของพระองค์เราก็ได้มาจากการฟังธรรม หรือการสนทนาธรรมอันนี้เราจะได้สัญญานะสัญญาที่เป็นสัจจะความจริงที่ตัดออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์นะเพราะฉะนั้นข้อ1ข้อ2เนี่ย ก็คือเราได้สัจจะความจริงที่มาในรูปของสัญญานะครับ ส่วนข้อ3ข้อ4เนี่ยข้อ3เป็นสมถะเนี่ยก็คือลักษณะของตัว สมาธิไปอบรมปัญญานะ มุมที่พี่มองจริงๆมันอาจจะมีมุมอื่นอีกเยอะแต่พี่มองมุมนี้ขึ้นมามุมเดียวก่อน ตัวสมถะนี่คือ การที่ตัวสมาธิเนี่ยไปอบรมปัญญา นะแล้วเมื่อมีปัญญาแล้วก็จะอยู่ในส่วนของ วิปัสสนาก็คือการนำเอาปัญญานั้นเนี่ย ไปพิจารณาใคร่ครวญไปวิปัสสนาในสัญญาที่เป็นสัจจะความจริงที่เราได้มาจากการฟังธรรมและการสนทนาธรรม เพราะฉะนั้น ตรงนี้ มันจึงเป็นลักษณะของว่าปัญญาเนี่ยได้ไปเห็นความจริง ปัญญาได้เห็นความจริงได้เห็นตามสัจจะความจริงที่พระองค์ได้ทรงตรัสเพราะฉะนั้น ตัวของสมถะวิปัสสนาเนี่ยถึงจะเป็นธรรมที่คู่เคียงคู่กันก็ตามนะแต่ว่าลักษณะถ้าคนยังไม่มีปัญญามากพอเขาก็จะเจริญสมถะ เพื่อให้เกิดปัญญา นะก็คือสมาธิ อบรมปัญญานั่นเองแต่เมื่อมามีปัญญามากพอแล้วก็จะใช้ตัวของปัญญาเนี่ยในการพิจารณาใคร่ครวญในการเข้าไปเห็นสัจจะความจริงในสัญญาที่เราทรงจำเอาไว้นี่ก็คือเรื่องของการสี่ คือเป็นมุมที่พี่เห็นประมาณนี้ครับ